คุณผู้ชมคะและเป็นประจำสำหรับในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงของข่าวดีที่เกิดขึ้นในแวดวงสหกรณ์วันนี้ข่าวดีจะมีอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยได้จัดงานวันสหกรณ์สากลประจำปี 2554 โดยวันสหกรณ์สากลนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในวันสหกรณ์สากลในวันเสาร์แรกของเดือนกรกฎาคมของทุกปี เพื่อเพิ่มพูนการตระหนักถึงคุณค่าของสหกรณ์และส่งเสริมความสำเร็จของกระบวนการสหกรณ์ โดยวันสหกรณ์สากลของทั้งองค์การ ICA และองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้มีการเฉลิมฉลองในวันเดียวกัน นั่นก็คือวันเสาร์แรกของเดือนกรกฎาคมของทุกปีค่ะ
เนื่องในโอกาส ฉลองวันสหกรณ์สากลในปีนี้นะครับทางสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยนะซึ่งเป็นศูนย์กลางของสหกรณ์ต่างๆทั่วประเทศนะครับก็ได้จัดโครงการขึ้นมาในวันนี้ ก็คือใช้ชื่อว่าโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และส่งเสริมเครือข่ายธุรกิจสหกรณ์ไทยคือในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นี้ทางสันนิบาตเองเนี่ยก็จะมีบทบาทในเรื่องของการ ให้ความรู้นะฮะให้ความรู้คือในเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆส่งเสริมให้กับสหกรณ์ต่างๆนะที่ดำเนินการอยู่แล้วนะให้พัฒนาสินค้าเนี่ยให้มี คุณภาพมาตรฐานระดับส่งออกได้ ในวันนี้ก็ได้มีผู้มีจิตศรัทธานะครับได้บริจาคข้าวสารนะครับส่วนหนึ่งที่จะนำไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากภาคเหนือนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็สันนิบาตเราเองก็ดำเนินการต่อเนื่องมาทุกปีนะฮะและในปีนี้ก็เช่นเดียวกันเชื่อว่าเร็วๆนี้ก็คงจะต้องจัดโครงการไปบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไทยเรานะทางภาคเหนือครับ
สำหรับกิจกรรมในปีนี้นะคะสันนิบาตสหกรณ์ได้ดำเนินการแปลสารของวันสหกรณ์สากลขององค์การ ICA และองค์การสหประชาชาติ โดยมีกิจกรรมการจัดแสดงสินค้าที่ประสบความสำเร็จ และการบรรยายจากวิทยากร ในหัวข้อ ผลการวิเคราะห์ตลาดอาเซียน แนวโน้มและโอกาสผลิตภัณฑ์สหกรณ์ไทย โดยมิสเตอร์โยชิยากิ โอกาเนะจากประเทศญี่ปุ่นและยังมีการบรรยายในหัวข้อ แนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์สหกรณ์ไทย สู่มาตรฐานโลก การเพิ่มช่องทางทางการตลาดสินค้าสหกรณ์ไทยสู่สากล โดยวิทยากรจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์
発表された方々のその水準に比べて、私のスピーチなんかがどれほどマッチしたものであるのかどうか、あまり自信がありませんけれども、少しでも私のスピーチをきっかけにして CLT 傘下の協同組合が一層組織事業経営も発展するように、そしてこの度のテーマにある輸出事業というものが拡大していくように、心から私は願っております。
ชุมนุมสหกรณ์ธนกิจไทยจำกัดจัดงานเปิดตัวเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการณห้องกิ่งเพชรโรงแรมเอเชียกรุงเทพโดยรองศาสตราจารย์ดร.สวัสดิ์กล่าวถึงความเป็นมาจากคณะผู้นำสหกรณ์ออมทรัพย์จาก 13 สหกรณ์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลุ่มสหกรณ์พัฒนาได้เห็นชอบร่วมกันจัดตั้งชุมนุมสหกรณ์ธนกิจไทยจำกัดชุมนุมสหกรณ์ธนกิจไทยจำกัดจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2553 มีสหกรณ์ร่วมก่อตั้งจำนวน 6 สหกรณ์มีทุนดำเนินงาน 300 ล้านบาทและมีเป้าหมายที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเพื่อระดมทุนให้ได้ 3,000 ล้านบาทใน 5 ปีข้างหน้า
วัตถุประสงค์หลักของชุมนุมนี้ก็เพื่อที่จะ เพื่อให้การลงทุนของกระบวนการสหกรณ์เป็นไปด้วยดีและมีประโยชน์แล้วก็เป็นศูนย์กลางทางการเงินของประเทศ เพื่อให้ได้การลงทุนที่เหมาะสมกับสภาวะการ ซึ่งจริงแล้ว การลงทุนนั้นถ้าสหกรณ์ขนาดเล็กคงจะลงทุนไม่ได้ดีผลตอบแทนไม่เหมาะสม แต่ถ้ามีสหกรณ์ใหญ่ๆรวมตัวกันและสหกรณ์เล็กมาใช้บริการเขาจะได้ ลงทุนกับเราและเราลงทุนต่อก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าที่ควรจะเป็นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวดีประเทศไทยแล้วค่ะ กลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในแวดวงสหกรณ์และข่าวดีที่เกิดขึ้นรอบเมืองไทยได้ใหม่ พุธหน้าเวลาเดิมนะคะ วันนี้ก่อนจากกันต้องขอขอบคุณสถานที่ค่ะ ศูนย์รัชนีแจ่มจรัสสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยนะคะ คุณผู้ชมท่านใดสนใจรายการอยากจะติชมแนะนำหรือแม้แต่อยากชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ค่ะที่ www.clt.or.th หรือ Facebook ข่าวดีประเทศไทยนะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่พุธหน้าเวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ